สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านพี่น้อง ยายพรเข้าป่าเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่เห็ดมื้อนี้ ความสวยงามอลังการ งามๆ จั่งซี้บ่มีอีกเด้พี่น้อง <laughs> งามตลอดเห็ดยายพรพี่น้องเอ้ย ป๊าด ความสวยงามของเห็ดพี่น้อง เบิ่ง สวยงามอลังการเลยพี่น้อง เห็ดยายพรสวยตลอด ขอบคุณฟ้าและดิน โอ้ย เทวดาเพิ่นส่งเห็ดมาให้ยายพรเก็บ <laughs> พี่น้อง งามงามคัก เบิ่ง โอ้ย โพดพ้อความงามของเห็ดพี่น้อง เห็ดสวยรวยอยู่ โพดพ้อคัก งามคักพี่น้องเอ้ย เอาอันนี้จ่งเพิ่นไว้พี่น้อง โอ้ย สะออนเห็ด พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ เบิ่ง อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง สะออนพี่น้องดู งามงามเลย พุ้น เบิ่ง เห็ดยายพร <laughs> พี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง พุ้น เห็ดข่อย เห็ดข่อยเกิดอยู่เทิงโพนพุ้นเด้พี่น้อง เบิ่งนี่ งามคักพี่น้องเอ้ย เห็ดยายพร เบิ่งนี่ เอา เอา โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กอหนึ่งพี่น้อง เห็ดแม่ ป๊าด พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งดู เบิ่งผักตัวนี้คือผักอันบ้านเฮาบ่พี่น้อง ผักหยังก็ บ้านเฮาเอิ้นผักอิหยังน้อ ผักส้มผักขมบ่พี่น้อง ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ความสวยงามสวยรวยอยู่พี่น้อง งามคักงามแน่ เห็ดยายพร โอ้ย เห็ดเพิ่นจนบานแล้วพี่น้อง เบิ่งดู เพิ่นอยู่ใต้ฮ่มไม้ ใบไม้หล่นมาทับเพิ่นบ่เห็นพี่น้อง เบิ่งนี่ พุ้นน่ะ สองดอกหนึ่งบักใหญ่หนึ่งเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งนี่ ไปยื้อทางพุ้นนะคะเนาะ พุ้น ป๊าด สะออน พี่น้องเบิ่ง งามงาม ขาตันพุ้นเด้อพี่น้อง เบิ่ง สิปาดให้เบิ่ง ปาดให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อ เอา ขาตันจือลือพี่น้อง <laughs> อ้วนดำคือลือพี่น้องเอ้ย เห็ดยายพร โอ้ย มาเบิ่งเห็ด <laughs> เห็ดหลี่ยายพรพี่น้องเบิ่ง งามคักงามแน่ เอ้ย ง่าไม้ ง่าไม้อันลงทับเพิ่นแหม พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย งามคักเห็ด พุ้นน่ะแม่ ป๊าด สะออนงามเห็ด พุ้นน่ะ มีแต่ขาใหญ่ๆ อ้วนๆ ตันๆ บาดทีนี้ พี่น่ะเหง้าหนึ่งพี่น้องเบิ่ง เอ้ย เห็ดงามคักมื้อนี้พี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งดูพุ้นน่ะ ป๊าด งามคัก โอ้ พุ้นน่ะ แต่ว่ายายพรเว้าโพด ดอกเดียวแกงอิ่มพุ้นเด้พี่น้อง ใส่หน่อไม้หลายๆ ใส่ผักหลายๆ เนาะ เอ้ย งามคักพี่น้องพุ้น เบิ่งเด้อ มะยุมีงิแถวมื้อนี้แม่นบ่นี่ แม่นนั่นแหละ พุ้นน่ะ ป๊าด ความสวยงามของเห็ด เบิ่งนี่ สะออนบ่พี่น้อง ป๊าด พุ้นน่ะ กอหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้ อ้าว พี่น้องเวียนหัวนำยายพรเลยล่ะบัด วนไปวนมาอยู่นี่ งวกซ้ายงวกขวาพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ งามงาม เอ้ย ล้นตะกร้าอีกแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ งามคัก มาเบิ่งมุมนี้บาดทีนี้ เบิ่งดู เห็ดกำลังงามงามพี่น้อง พุ้นน่ะ เอา ป๊าด พี่น้อง เป็นตาหวานจ่วยๆ ว่าเบิ่งแหน่ งามงาม โอ้ย เห็ดหยังมาโพดพ้อคักแท้ เห็ดยายพรพี่น้อง สวยงามอลังการมากเลยค่ะ สรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แต่แม่นเห็ดงามคักจังวะ งามงามพี่น้อง งามไม่มีที่ติเลยพุ้นน่ะ ขาเห็ดยายพรพี่น้อง มีแต่ขางามๆ อ้วนๆ เอา ยายพรก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เสนอเมนูนึ่งปลานิลใส่เห็ดดำหวานพี่น้อง เห็ดดำหวานก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ มาเด้อค่ะเด้อ FC ทุกๆ ท่านมากินนำยายพรพี่น้อง เอาเดมือเข้ามาเอาผู้ละดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าเดเข้ามาบ่ได้ยายพรก็จะกินเพื่อทุกคนเด้อค่ะเด้อ ตำแจ่วบักนาวพี่น้อง มามา